เช็คสิทธิประกันสังคมมาตรา 40 www.eso.go.th โอนเงินรอบให้กลุ่มเก็บตกอีกวันที่ 30 กันยายน 64 ก่อนหน้านี้สำนักงานประกันสังคมได้ทยอยโอนเงินเยียวยาให้กับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 รอบที่ 2 ในพื้นที่สีแดงเข้ม 13 จังหวัดซึ่งสิ้นสุดไปเมื่อวันที่ 28 กันยายน 64 ที่ผ่านมาแต่ว่าสำนักงานประกันสังคมก็ยังทยอยโอนเงินให้กับผู้ประกันตนที่ตกหล่นในทุกวันพฤหัสบดี โดยวันนี้ 30 กันยายน 64 ได้โอนให้ผู้ประกันตนมาตรา 40 รอบเก็บตกที่เคยก่อนหน้านี้โอนไม่สำเร็จ ส่วนสาเหตุที่โอนไม่สำเร็จนั้นเกิดจากไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน 13 หลักหรือชื่อนามสกุลผิด โดยผู้ประกันตนกลุ่มดังกล่าวสามารถดำเนินการแก้ไขได้ วิธียื่นทบทวนสิทธิประกันสังคมมาตรา 40 มีดังนี้เข้าเว็บไซต์ www.eso.go.th ดาวน์โหลดแบบฟอร์มทบทวนสิทธิผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือมาตรา 39 ถึง 40โดยผู้ประกันตนมาตรา 39 และมาตรา 40 กรอกแบบฟอร์มให้ครบถ้วนพร้อมแนบหลักฐานการชำระเงินสมทบ ส่งเอกสารทางไปรษณีย์ไปยังสำนักงานประกันสังคม สามารถยื่นทบทวนสิทธิได้จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม64 รอคณะกรรมการพิจารณาทบทวนสิทธิดำเนินการตรวจสอบข้อมูลผู้ทบทวนสิทธิก่อนจะประกาศผลอีกครั้ง ผู้ประกันตนผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้ถูกต้อง ประกันสังคมกำหนดโอนเงินเยียวยารอบเก็บตกทุกวันพฤหัสบดี ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 64